สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิทยาศาสตร์กับ kru poon ในหัวข้อเรื่องอาหารและสารอาหารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ อันที่หนึ่ง สารอาหารมีทั้งหมดกี่ประเภทด้วยกัน อ่ะ ลองดูสิ อ่า มีทั้งหมด หก ประเภทนะคะ โดย หก ประเภทเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะพบในพวกข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาล ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะ ให้พลังงานแก่ร่างกาย แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ โดยคาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัมเนี่ยจะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ต่อมาเป็นโปรตีน โปรตีนเนี่ยจะพบในนม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่ว และงา ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะ มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือ หนึ่ง เสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกให้ร่างกายเจริญเติบโต สอง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแก่ร่างกาย และ สาม เสริมภูมิต้านทานและให้พลังงานแก่ร่างกาย โดยโปรตีน หนึ่ง กรัมเนี่ยจะให้พลังงานแก่ร่างกาย สี่ กิโลแคลอรี่ ซึ่งเท่ากับคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง สารอาหารประเภทต่อมาก็คือวิตามินและเกลือแร่ จะพบในอาหารจำพวกผักและผลไม้ ซึ่งสารอาหารทั้งสองประเภทนี้เนี่ยจะไม่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่ร่างกายขาดไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าวิตามินและเกลือแร่เนี่ยมันจะช่วยในการ ไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ ต่อมาเป็นไขมัน ไขมันเนี่ยจะพบในพวกน้ำมันและหรือไขมันจากพืชและสัตว์ น้ำมันจากพืชและสัตว์มีอะไรบ้าง จากพืชก็คือมี น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันงา จากไขมันสัตว์ล่ะ น้ำมันหมู ถูกไหมคะ ในไขมันเนี่ยมันจะช่วยในการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายโดยไขมัน หนึ่ง กรัมเนี่ยจะให้พลังงานแก่ร่างกาย เก้า กิโลแคลอรี่ เยอะไหม เยอะเนาะ ต่อมาเป็น สารอาหารลำดับสุดท้ายแล้วก็คือน้ำ น้ำเนี่ย มันจะช่วย ในการขับถ่ายของเสีย ช่วยในการลำเลียงสารต่างๆในร่างกาย ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย และยังเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกายของเรา ดังนั้นร่างกายจะไม่สามารถขาดน้ำนี้ไปได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของธงโภชนาการนะคะ ซึ่งจะจัดทำโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เขาบอกไปว่า สัดส่วนที่เรารับประทานควรรับประทานต่อ วันในหนึ่งวันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต ประมาณ แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อหนึ่งวันนะคะ คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้าง มีขนมปัง พาสต้า ซีเรียล พวกนี้ ลำดับถัดมาเป็นวิตามิน และเกลือแร่ ก็จะแบ่งเป็นผัก ผักควรรับประทานอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ทัพพี และผลไม้ควรรับประทานอยู่ที่ สามถึงห้า ส่วนต่อหนึ่งวันนะคะ และลำดับถัดมาจะเป็นอาหารจำพวกโปรตีน โปรตีนจะคิดอยู่ เอ่อ ควรรับประทานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ ก็จะเป็นอาหารจำพวกเนื้อ ปลา นม ไข่ โดยโปรตีนเราควรรับประทานอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง ช้อนต่อวัน และนมควรรับประทาน หนึ่งถึงสอง แก้ว และสุดท้ายจะเป็นอาหารจำพวกไขมัน น้ำตาล เกลือ อันนี้ควรรับประทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ควรรับประทานเยอะ และนักเรียนลองสังเกตดูซิว่าขาดสารอาหารประเภทใดไป อ่า สารอาหารที่ขาดไปก็คือน้ำนั่นเอง น้ำเนี่ย เราควรดื่มน้ำสะอาดโดยประมาณอยู่ที่ หกถึงแปด แก้วต่อหนึ่งวัน หรือใครจะกินเยอะกว่านั้นก็ได้ ซึ่งก็แค่ดื่มให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเราไม่ให้ร่างกายของเราขาดน้ำนะคะ พลังงานจากอาหารที่เหมาะสมในหนึ่งวันของแต่ละวัยนะคะ มีตัวอย่างนะคะ อันที่หนึ่งจะเป็น สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ จะเป็น เอ่อ ใครบ้างที่ต้องการพลังงาน สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ ในหนึ่งวัน ก็จะเป็นพวกนักกีฬา เอ่อ ผู้ทำงานใช้แรงงาน เช่นใครบ้าง ก็พวกที่เป็นกรรมกรที่ทำงานก่อสร้างนะคะ ที่ต้องไปยกของหนักๆทุกวัน พวกนี้จะต้องได้รับพลังงานจากอาหาร สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งวัน ต่อมา แล้วใครที่ต้องการพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งวัน ก็จะเป็นพวกวัยรุ่น และผู้ชายวัยทำงาน และสุดท้ายใครที่ต้องการพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันบ้าง ก็จะมีเด็ก เด็กอย่างพวกเรา อย่างนักเรียนชั้นป หก ก็จะต้องการพลังงานต่อวันเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ ผู้สูงอายุ และสุดท้ายก็จะเป็นผู้หญิงวัยทำงาน ต้องการพลังงานโดยประมาณก็คือ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศหรือวัยหรือจะเป็นลักษณะการทำงานของแต่ละคนเนี่ย จะต้องการพลังงานในหนึ่งวันแตกต่างกันนั่นเอง จากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย เอาครูจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือขนมที่นักเรียนรับประทานเข้าไปเนี่ย นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าขนมนั้นน่ะมันให้พลังงานของเรากี่กิโลแคลอรี่ เราให้สารอาหารอะไรบ้าง เรารู้ได้ยังไง เราควรดูกันที่ไหน เรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของถุงขนมหนึ่งถุงนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นบอกให้ทราบถึงคุณค่าทางอาหารต่อหน่วยบริโภค ตรงไหนคะ ตรงนี้ไง คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซอง ส่วนที่สองเขาจะบอกให้ทราบถึงปริมาณที่เหมาะสมในหนึ่งซองควรแบ่งกินกี่ครั้ง ใน ในถุงขนมนี้ก็บอกว่าหนึ่งซองควรแบ่งกินได้เจ็ดครั้ง ส่วนที่สามเขาบอกว่าบอกให้ทราบว่าเมื่อรับประทานทั้งหมดจะให้พลังงานเท่าไหร่ อ่า นี่ส่วนที่สามตรงนี้ อ่า ถ้าเรารับประทานหมดหนึ่งซองจะให้พลังงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่นั่นเอง และส่วนสุดท้ายคืออันที่สี่จะบอกถึงปริมาณหวานเค็มเป็นร้อยละเท่าไหร่ต่อปริมาณที่แนะนำต่อหนึ่งวันนะคะ ก็คือส่วนตรงนี้ นี่น้ำตาลนี่ไขมันโซเดียมเท่าไหร่ แล้วก็คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ อ่าแล้วเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างถุงขนมของจริงมาให้เรียนดูว่า ในถุงขนมหนึ่งถุงเนี่ยเขาจะบอกข้อมูลทางโภชนาการของเราไว้อ่ะเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นถุงขนมของมันฝรั่งแผ่นอบกรอบรสสาหร่ายอ่าเขาก็จะบอกข้อมูลโภชนาการของเราหนึ่งหน่วยบริโภคควร บริโภคหนึ่งส่วนสอง ซองหรือประมาณสามสิบกรัมนั่นเองจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองประมาณสองก็หมายความว่าแบ่งกินหนึ่งซองแบ่งกิน สองครั้ง คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภค พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่แล้วเขาคิดยังไงทำไมถึงได้พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่แล้วในวงเล็บนี่เขาบอกว่า พลังงานจากไขมันสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่ แล้วเราดูยังไงล่ะ อ่ะเวลาเราจะดูนะคะเรามาดูตรงนี้ ไขมันนะนี่เขาบอกนี่ตรงนี้ ไขมัน ห้ากรัม ไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเท่าไหร่ เก้ากิโลแคลอรี่ใช่ไหมดังนั้นเขาบอกว่าไขมันห้ากรัมดังนั้นเราก็ต้องเอาห้าคูณเก้าได้กี่ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นั่นเองนี่มันก็เลยจะตรงกับตรงนี้ ปริมาณพลังงานจากไขมันสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่ตรงกันไหมนะเวลาเราจะดูเราดูแบบนี้นะคะต่อมา โปรตีนตรงนี้ โปรตีนสองกรัม อ่ะแล้วโปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่คะ สี่กิโลแคลอรี่ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าโปรตีนสองกรัมดังนั้นเราก็ต้องเอาสองคูณ สี่ เท่ากับ แปดกิโลแคลอรี่ ต่อมาเป็น ต่อมาเป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด ยี่สิบสองกรัมแต่แบ่งออกเป็นใยอาหารหนึ่งกรัมกับน้ำตาลสองกรัม ใยอาหารเนี่ยเราจะไม่นำมาคิดในให้เป็นพลังงานเนื่องจากใยอาหารมันจะไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรามันช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นเท่านั้นเพราะร่างกายเราไม่สามารถย่อยใยอาหารได้นั่นเองดังนั้นเราต้องเอายี่สิบสองกรัม ลบออกหนึ่ง เหลือ ยี่สิบเอ็ดถูกไหมคะ อ่าแล้วเราก็เอายี่สิบเอ็ดไปคูณเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งอ่ะหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่เราก็เอายี่สิบเอ็ดคูณสี่ได้กี่กิโลแคลอรี่คะ อ่าแปดสิบสี่กิโลแคลอรี่ แล้วเราก็เอามาบวกกัน มันจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ แต่ว่าเขาจะคิดให้มันเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ตามที่ในซองอาหารเขาบอก นั่นเอง อ่ะ แล้วเรามาดูส่วนอื่นๆอีกนะคะ ส่วนอื่นๆอีก มันจะมีอะไรบ้าง โซเดียม หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน อ่ะดูสิ วิตามิน เอ มีไหม ไม่มี วิตามิน บี หนึ่ง มี สี่เปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สอง ไม่มี อ่ะ มีธาตุเหล็ก มี สองเปอร์เซ็นต์ นี่ อันเนี้ยในข้อมูลโภชนาการของซองขนมทุกซองเนี่ยเขาจะบอกไว้แบบนี้นะคะ หรือสมมุติถ้าเราจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ไขมันหนึ่งกรัมมีกี่กิโลแคลอรี่นะ นี่ตรงนี้ด้านล่างสุด เขาจะบอกเอาไว้ พลังงานเป็นกิโลแคลอรี่ต่อกรัม ตรงนี้ ไขมันเท่ากับ เก้า โปรตีนเท่ากับ สี่ คาร์โบไฮเดรตเท่ากับ สี่ เรามาดูตรงนี้ได้นะคะ แล้วในซองข้อมูลโภชนาการเนี่ยเขาก็จะบอกถึงส่วนประกอบสำคัญโดยประมาณ เวลาเราจะรับประทานอาหารต่างๆ หรือจะรับประทานขนมต่างๆ เราจะต้องมาดูข้อมูลทางโภชนาการก่อน เพื่อให้รู้ว่าส่วนประกอบของมันน่ะมีอะไรบ้าง สมมติว่าถ้าเราแพ้ส่วนประกอบอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะได้หลีกเลี่ยงไม่รับประทานขนมนั้นอาหารนั้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ครูก็จะมีวิธีการลดน้ำหนักอย่างง่ายมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เราจะดูกันไปทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเรากิน สองพัน แคลอรี่ แต่เราใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ในการใช้ชีวิตต่างๆไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ พลังงานที่เหลือจากที่เรากินเข้าไปมันจะเหลือ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ถูกไหม ถ้ามันเหลือจะทำให้น้ำหนักของเราขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เรากิน หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ แล้วใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆไป หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ น้ำหนักของเราจะเท่าเดิม และข้อสุดท้าย ถ้าเรากิน หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ แต่เราใช้พลังงานไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ ซึ่งใช้พลังงานมากกว่ากินไป ห้าร้อย แคลอรี่ ดังนั้นมันจะทำให้น้ำหนักของเราลดลง ถ้าเราต้องการลดน้ำหนักอย่างง่ายนะคะ เรากินเท่าไหร่ เราออกกำลังกายให้มากกว่าที่เรากิน มันจะทำให้น้ำหนักของเราลดลงนั่นเอง เกร็ดน่ารู้เรื่องการแพ้อาหาร การแพ้อาหารคืออะไร มันคืออาการที่ไม่พึงประสงค์ที่แสดงออกทางร่างกาย เกิดจากภูมิคุ้มกันที่จำเพาะต่ออาหารชนิดนั้นๆเนี่ย ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอาการซ้ำๆได้หากได้รับอาหารที่เราแพ้ชนิดเดิม ปัจจุบันภาวะการแพ้อาหารเนี่ยพบได้บ่อยถึงประมาณ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเลย และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยส่วนมากเนี่ยภาวะการแพ้อาหารเนี่ยจะพบในผู้ป่วยเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ และสามารถพบร่วมกับภูมิแพ้ชนิดอื่นๆได้บ่อยด้วย เช่น โรคผื่นแพ้ผิวหนัง หอบหืด ภูมิแพ้จมูกอักเสบ อาการแพ้อาหารของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป บางคนแพ้อาหารถึงกับหอบหืด ถึงกับชัก หรืออาจจะมีผื่นขึ้น ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อาหารชนิดใด เราควรหลีกเลี่ยงไม่รับประทานอาหารชนิดนั้น เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากการแพ้อาหารนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องอาหารและสารอาหารของระดับชั้นป หก ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ